เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์พอจะทราบกันไหมครับว่าที่ผมเอ่ยมานั้นเป็นคำขวัญของจังหวัดอะไร ใช่ครับที่นี่ก็คือสมุทรสาครที่ผมจะพามาสัมผัสในวันนี้แต่ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่าเมืองเล็กๆที่ติดกับกรุงเทพมหานคร จะมีความงามแอบซ่อนอยู่ที่หลายๆ คนยังไม่รู้ เอาจริงนะ ก็ผมอีกคนนึงนี่แหละที่เพิ่งจะรู้ และถ้าจะเอ่ยถึงเรื่องประวัติศาสตร์นั้นแน่นอนครับ พันท้ายนรสิงห์น้อยคนนักละครับที่จะไม่รู้จัก ใช่ครับวันนี้ผมจะพาไปไหว้สักการะพันท้ายนรสิงห์และหลังจากนั้นผมจะพามาสัมผัสกับบรรยากาศฮิวใจที่วัดศรีสุทธาราม หรือวัดกำพร้าบอกได้เลยครับว่าที่นี่มีจุดชมนกนางนวลที่สวยงามไม่แพ้กับสะพานแดงเลยแหละ และปิดท้ายถ้าใครมาสมุทรสาครต้องไม่พลาดจุดนี้ครับ กับตำนานหลวงพ่อปู่แว่นดำที่ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดโกรกกรากและนั่นแหละครับคือ 3 จุดที่สุดประทับใจของผมวันนี้ และจะรอช้าอยู่ใหญ่ไปชมกันเลยครับ
ตรง ร้านครัวริมวังครับ บรรยากาศ ค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียว ร้านนี้อยู่ที่ มหาชัยครับ ตรงนี้ก็คือมหาชัย
และแน่นอนครับ คลิปนี้เป็นทริปสมุทรสาคร 1 วัน แต่ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับ และแน่นอนครับ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง ก่อนที่ผมจะพาไปชมจุดแรกของวันนี้นั้น เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันก่อนครับ เรามาเติมพลังกันก่อน กับที่นี่เลยครับ ครัวริมวัง ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับศาลพันท้ายนรสิงห์ที่ผมจะพาไปวันนี้นั่นเอง ที่นี่เขาบรรยากาศดีมากครับ และอาหารก็หลากหลายเมนูอร่อยๆทั้งนั้นเลย
ตรงบริเวณด้านนี้ก็จะมี ที่จอดรถนะครับ เป็นลานจอดรถกว้างขวางทีเดียว เดี๋ยววันนี้จะพามาชมแล้วก็มาไหว้สักการะ พ่อพันท้ายครับ วันนี้ บริเวณด้านหน้า
พ่อแม่พี่น้องครับขึ้นไปกราบสักการะบูชาองค์พ่อ
ของศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป
แต่ว่าด้านบนเนี่ย
ไหว้สักการะศาลพันท้ายกันครับ
ห้ามเอาธูปกับเทียนขึ้นไป
ตรงนี้ก็คือเจ้าแม่ตะเคียน
คืออธิษฐานแบบไหนก็ได้แต่ก็อยากจะให้อธิษฐานเพิ่มกำลังนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตรง
แผ่นสุดท้ายเนี่ย
ศาลพันท้ายกันครับ ด้านบนก่อน
ใจแผ่นสุดท้ายไม่ติด
ส่วน
นะครับ
ตรงโน้นก็จะเป็นหลักประหารครับ ตรงโน้น ตรงนี้แหละครับคือศาลพันท้ายแล้วครับ
และนี่ก็คือจุดแรกที่ผมพามาครับ นั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ของศาลพันท้ายนรสิงห์อยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครครับ
ตั้ง
ซึ่งแน่นอนครับว่าณตรงนี้ก็คือบริเวณสถานที่เคยเกิดเหตุการณ์หัวเรือพระที่นั่งของพระเจ้าเสือหักนั่นเอง
ครับ
สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พันท้ายนรสิงห์ซึ่งเป็นชาวบ้านนรสิงห์ปัจจุบันก็คืออำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ ซึ่งพันท้ายนรสิงห์นี่ได้รับราชการเป็นนายท้ายเรือของพระที่นั่งเอกชัย ของสมเด็จพระสันเพชรที่ 8 หรือพระเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอยุธยา
หรือ
ในคราวที่คัดท้ายเรือพระที่นั่งเอกชัยนั้นเรือพระที่นั่งมาถึงบริเวณคลองโคกขาม
เมื่อ ซึ่งเป็น
คลองที่คดเคี้ยวมากเหตุให้หัวเรือชนกิ่งไม้ใหญ่ริมคลองโคกขามทำให้โขนเรือหักตกลงในน้ำ
เป็น ทำ พัน
ท้ายนรสิงห์ได้กราบบังคมทูลพระเจ้าเสือให้ประหารชีวิตตามกฎมนเทียนบานพระเจ้าเสือทรงจำฝืนพระทัยตามพระราชกำหนดที่วางไว้จึงมีรับสั่งให้ประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์และให้ทำศาลขึ้นสูงเพียงตานำศีรษะพันท้ายนรสิงห์กับหัวเรือพระที่นั่งเอกชัยที่หักขึ้นพลีกรรมไว้บนศาลอนุสรณ์ที่แสดงถึงความซื่อสัตย์และจงรักภักดีส่วนภายในอุทยานเป็นที่ตั้งของศาลพันท้ายนรสิงห์นั้นต่อมากรมศิลปากรได้สร้างศาลขึ้นมาใหม่ซึ่งภายในศาลนั้นจะมีรูปปั้นของพันท้ายนรสิงห์ขนาดเท่าคนจริงอยู่ในท่าถือท้ายคัดเรือ
พระเจ้า และ แล้ว เพื่อเป็น ดี ซึ่ง และว่ากันว่าชาวบ้านได้ความเคารพนับถือต่อพันท้ายนรสิงห์เป็นอย่างมาก
ซึ่งก็ทำให้ผู้คนมักจะมาขอพรเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและโชคลาภการค้าขายหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองครับโดยเฉพาะความสำเร็จของการได้รับความยุติธรรมนั่นเองครับสายบุญสายเที่ยวที่มีโอกาสมาเที่ยวสมุทรสาครแล้วก็อย่าลืมครับนี่คืออีกจุดหนึ่งหรือจุดเช็คอินจุดหนึ่งที่ควรมาไหว้สักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองครับ
โดย สาย
ปาฏิหาริย์
ส่วนตรงนี้ก็จะมี
ได้
หลักประหารศาลเพียงตาแล้วก็ศาลแม่ศรีนวลด้านโน้นเลยครับ
เยอะมาก ไม่ว่าจะทั้งคนที่มีวัตถุมงคล
เดี๋ยวเราไปดู
นะครับอีกสองพิมพ์อันนี้ปี559เหมือนกัน มีสองพิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์เสมา อันนี้เป็นพิมพ์เสมาจะต่างกันที่เลขโค้ดนะครับแต่ละองค์จะมีเลขโค้ดพรุ่งนี้มีโชคนะครับสาธุ นิเตพาหัวติสัพพติฉามิ ให้รวยในชาตินี้รวยในชาติ มีเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ชลบแล้วเนี่ย
ตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูป
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตอนนั้นเจอเขาอยู่แต่ตอนนี้หายไปแล้ว
ไปทางไหนแล้ว
เขาไม่ไปทำงาน
เจออะไรครับ เหรอ เดี๋ยวเราชมครับว่าคืออะไร บริเวณด้านใน น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปจุดหนึ่งอ๋อ พระพุทธรูป
จะมีไม่ค่อยมาก
เราไปไหน
วัดกำพร้าก่อนแล้วค่อยไปวัดโกกาก
ของดีมักจะมีไม่ค่อยมากพ่อแม่พี่น้องครับ
แล้ววันนี้มากับไกด์
ก็เชิญได้
ไกด์จะพาเที่ยววันนี้
ครับเช่าบูชากัน
มาที่ศาลพันท้ายนรสิงห์เสร็จก็จะพาไป
เอาก็ หลังจากนั้นท่านใดจะไปดูไปชม
วัด โกกากแล้วก็เป็นวัดกำพร้าค่ะ
จุดบริเวณ
โอเค
เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือก็อาจจะพาไปวัดป้อมด้วยอีกทีหนึ่ง
ต่างๆก็ไปดูกันได้นะครับไปดูไปชมกันได้
โอเควันนี้วัดล้วนๆครับกับสถานที่
นะครับไม่ว่าจะเป็นลานหลัก
หลบรถ
สำคัญของจังหวัด
มหาร ไปลอดศาลเพียงตา
สมุทรสาครครับวันนี้
ไหว้ศาลแม่ศรีนวลขอโชคลาภจากกุมารทอง
มันเรียกว่าเป็นไฮไลท์มากกว่า ไฮไลท์ที่แบบวัดสวยเลย
เอาหลังจากนั้น
มาเที่ยวสมุทรสาครก็ต้องมา
ท่านใดจะไปปล่อยนกปล่อย
นี่ ตอนนี้คือเทศบาล เมืองพันท้ายนรสิงห์
โอกากแล้วก็ไปวัดไหนดีถ้าเวลาเหลือก็ไปเรื่อย
ก็คือเส้น ที่เราจะมุ่งหน้าไปที่ วัดโกกากแล้วก็วัดกำพร้าครับวันนี้ ตรงนี้แหละครับคือวัดศรีสุทธารามหรือวัดกำพร้าครับ
ข้างบนนี่เป็น
ด้านบนก็จะมี
กรมหลวงชุมพร
กรมหลวงชุมพรเพื่อกราบไหว้สักการะครับเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปกราบไหว้สักการะกรมหลวงชุมพรกันส่วนบริเวณด้านโน้น เป็นอะไรเอ่ย
เป็นอ่าวไทย
อ๋ออ่าวไทยนะตรงนี้นะ
เนี่ยทะเล
โอ้ ตรงนี้จะเป็นอ่าวไทยนะครับ เป็นทะเลอ่าวไทยที่จะออกไปด้านโน้นนะ
อันนั้นมันเป็นนี่
แล้วฝั่งโน้นคืออะไร
บางยะแพรกวัดบางยะแพรก นั้นท่าหลอมแถวท่าหลอมนู่น
ท่าฉลอมอยู่โน้น
ใช่ ท่าฉลอมวัดบางยะแพรก
วัดบางยาแพรก โอ้ตรงนี้นี่เอง เพิ่งรู้
ๆเพิ่งรู้ หนูก็เพิ่งรู้ตอนที่หนูมานั่นแหละ
นะนี่ ทะเลอะไรตรงโน้น
เนี่ยออกไปพวกไอ้ปากอ่าวสมุทรปราการพวกลงใต้ก็เป็นหมด
อ๋อถ้าตรงไปโน่นก็จะเป็นทะเล ไปทางสมุทรปราการ ปากอ่าวใช่ไหม
เนี่ยนกก็มีแค่นี้แหละนก
และนกเนี่ยเขาเอาอะไรให้กิน
เออมันอาหาร
มันก็จะมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพ่อเราให้อาหารตอนให้
เออพ่อลองให้
มาที่มือป่ะ
นั่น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 ขอเรา
เดี๋ยวพ่อลองเขากำลังจะขายเราแล้วเห็นปะทำมาเป็น
เออไป
เห็นไหมขาย
อ๋อเขาต้องโยนออกไปอย่างเงี้ยนะ
อืม
ไป เดี๋ยวนี่คือจุดชมนกครับ อันนี้ เป็นจุดชมนกครับ
นกจ้า
อันนี้
อาหารนกนะจ้า
แบบไหนครับนี่
สองอย่างเลยจ้า
สองอย่าง
จ้า
ขายยังไงครับ
20จ้ะ
20 บาทนะ
จ้า มีสแกนด้วยนะ
แล้วหมายความว่าเราต้องโยนไปข้างนอก
โยนได้เลยโยนได้เลยจ้ะ
เหรอมันไม่มาที่มือไม่มีใช่ไหม
จ้ะ อ๋อไม่ยังมาใหม่
เหรออ๋อ
ไปเยอะไปเยอะมาเยอะ
อันไหนมันชอบ
เกาะมือแล้ว มันแล้วแต่แล้ว
กินสองอย่างนี่ไก่นี่ขนมปังค่ะ
อะไร
จ้า
เฮ้ย
ไก่จมน้ำบอกขนมปังน่าจะลอย
ไหนอร่อยมันขึ้นมาจิกนะ
เอาขนมปัง อันนี้ก็ได้ลูก
อ๋อครับ
ไปเยอะเยอะโอ้ยไปเยอะ
เอากล่องเดียวนะ ก็สอง เอาสองแล้ว เอาขนมปังอันหนึ่งแล้วไก่หนึ่งก็
อะไรอันละเท่าไหร่อ่ะ อันละเท่าไหร่อ่ะ
20 บาท
ติดจ้า
อ๋อ
นี่ครับ
ร้อนจังเลย
เป็นจุดนี้เขาเรียกอะไรครับนี่
ไหน
หน้าเทียนปลาครับ
ห
ปากอ่าว
น้าเขื่อนปากอ่าว
ครับผม
ปากอ่าวจ้า
เหรอ
วัดกำพร้า
วัดกำพร้า
ที่วัดกำพร้านะครับ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะจ้า
ขอบคุณครับ
สาธุจ้า นี่
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเอากระดาษเช็ดมือนะ
อ๋อได้
น้ำก็มี
เอาหยิบได้เลยใช่ไหม
จ้า
นี่ครับเดี๋ยวเราจะไป ให้อาคีวาหนึ่ง
ใส่
หิ้วคืออะไรอ๋อเรียก
เป็นการเรียกนก
โยนเลย นี่เดี๋ยวเช็ดมือนี่นะ
มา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 
มันชื่อหิว
เร็ว เร็ว มันกลัวไหมเนี่ย
โอ้ปีเยอะวันนี้ปีเยอะโอ้ย
ว้าว แล้วมันจะกินจากอะไรอ่ะ เต็มเลย เฮ้ยเต็มเลย
เยอะมาก นี่นกอะไรครับนี่
นกนางนวลครับ
นกนางนวลนะครับ จะมีทุกฤดูเลยครับ
หนาว
เฉพาะช่วงหนานั่นหน้าหนาว
หน้าหนาว
อ๋อ ช่วงเดือนไหนพฤศจิกาธันวาถึงเดือนไหนถึง
3 เดือน
เหรอ
ปีนี้มาเร็ว
อ๋อถือว่ามาเร็วใช่ไหม
ไม่โดนฝนมันก็มาเลยอ่ะ
โอ้
อยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ไหนครับ
ฮะ
ที่ไหน
อยู่นี่แหละครับ
อ๋อ
สมุทรสาครนี่แหละ
เขามาจากประจวบค่ะ
เหรอ
อ๋อเชื่ออ๋อเชื่อน้อย
เขาจะมาถ่ายคอนเท
แค่นี้เอง
นต์
พี่น้องกันทั้งนั้น
อยู่บางพน้อย
อ๋อมาหาน้อยเคยไปหาปลาที่แพสุดารัตน์อ่ะ
เหรอ
สุดา
ก่อนไปออกเรือ
เรือดำ
ก็คือ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับเดี๋ยวเราไปไหว้สักการะกัน เป็นอีกจุดหนึ่งโอ้โห เป็น อนุสาวรีย์ที่ใหญ่มาก
วัดศรีสุทธารามหรือวัดกำพร้าตั้งอยู่ที่ตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครครับก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครเลยทีเดียวสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2369 ซึ่งอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 3 นั่นเองส่วนประวัตินั้นว่ากันว่าเกิดจากความยากลำบากของชาวบ้านที่ต้องเดินทางข้ามแม่น้ำเพื่อไปทำบุญที่วัดอื่นจึงได้ช่วยกันสร้างวัดขึ้นชื่อว่าวัดกำพร้าและมีที่มาจากชื่อเดิมคือวัดบางพร้าซึ่งก็เพี้ยนมาอีกทีอาจจะหมายถึงการที่ชาวบ้านช่วยกันกำพร้าถากถางป่าเพื่อสร้างวัดต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีสุทธารามเพื่อแก้ไขความหมายที่คนรุ่นหลังเข้าใจผิดว่าหมายถึงวัดที่อาภัพนั่นเองครับ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในเขตของ อำเภอเมืองใช่ไหมนี่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเลย
อำเภอเมืองสมุทรสาคร ตำบลบางหญ้าแพรก
อ๋อตอนนี้คือตำบลบางหญ้าแพรกนะ ไกด์จากสมุทรสาครครับนี่ ผู้รู้ลึกรู้จริง
เดี๋ยวพาไปวัดโกกากวัดหลวงพ่อใส่แว่นดำ
โอเค อีกวัดหนึ่งคือวัดโกรกกรากนะครับที่จะไป ตอนนี้เรามาไหว้สักการะที่วัดกำพร้าก่อนครับ อ๋อแล้วอ๋อ กำพร้าในที่นี้ความหมายก็คือกำมีดกำพร้าครับ ตอนแรกก็นึกว่ากำพร้าแบบไม่มีญาติพ่อแม่ ก็คือ พระอนุสาวรีย์ครับของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณวัดศรีสุทธาราม ตรงนี้ครับคือศาล กรมหลวงชุมพร กับ น้องครีมและน้องเบนนะครับ
สวัสดีครับ
ที่เป็นไกด์ พาผมไป ไหว้สักการะจุดต่างๆของสมุทรสาคร เดี๋ยวอีกหนึ่งวัดต่อไปครับพวกเราจะไป
ไม่เหรอเอาอะไรมา
วัด
วัดอะไรนะวัดโกรกกาก
โกกระ
เดี๋ยวเราจะไปวัดโกรกกรากนะ ไปไหว้ หลวงพ่อ
แว่นตาดำ
แว่นตาดำแล้วก็ รู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นอุโบสถแกะสลักที่สวยงามจริงๆที่เคยเห็นเขารีวิวมานะ
ใช่
แต่
ต้องไปดูเอง
ว่าสร้างยังไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่
สร้างมาหลายปีละ
ก็ โบสถ์ค่อมถนน
เป็นโบสถ์คร่อมถนน
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรสกายวอล์กด้วยใช่ไหม
ใช่สกายวอล์ก
เดี๋ยวเราไปดูกัน มีสกายวอล์กแล้วก็มี อุโบสถแกะสลักที่เป็นไม้สัก เรียกว่าสวยงามมากเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของจังหวัดสมุทรสาครเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมกันครับ จุดนี้จะมีรถสองแถว
ใช่
คันแบบนี้ครับจากวงเวียนใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอก
ใช่จากวงเวียนที่เรามาตรง
จากวงเวียนด้านหน้าไอ้วัดนะ
นู้นเลยครับตรงที่เราผ่านโรงเรียนพาพ่อผ่านโรงเรียนมาใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
โรงเรียนมหาชัย
ไปถึงไอ้นั่นเลยใช่ไหมไปถึงในเมืองเลยใช่ไหมนี่
ใช่เข้าตลาดมหาชัยเลยครับ
ถ้าใครสนใจมาเส้นนี้
น้ำพุอ่ะ
ถ้ามาด้วยตัวเองไม่มีรถส่วนตัวก็ สามารถเดินทางมาได้ สะดวกสบายครับสมุทรสาครนี่ ก็คือวัดโกรกกรากครับตอนนี้อยู่ตำบลอะไรนะโกรกกรากเหรอ
ตำบลกกกาก
ตำบลโกรกกรากอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครครับตรงนี้ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าเป็นอุโบสถไม้สักที่แกะสลักได้สวยงาม แต่ดูเหมือนว่ายังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ
ใกล้แล้วครับอีกประมาณ 5 ปี
อ๋อ เป็นอุโบสถอะไรนะ
อุโบสถไม้ค่อมถนน
ครอบถนน
ค่อมถนนอุโบสถไม้ค่อมถนนครับ โอ้ดูสิความอลังการ
วัดโกรกกรากตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครครับวัดโกรกกรากนั้นไม่มีหลักฐานแน่ชัดครับว่าสร้างขึ้นเมื่อใดแต่มีชื่อปรากฏครั้งแรกนั้นในพงศาวดารสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งเสด็จประพาสต้น ก็เลยทำให้ทราบว่ามีอายุราวๆมากกว่า 200 ปีทีเดียวครับ ส่วนจุดเด่นของวัดโกรกกรากนั้นก็คือตำนานของหลวงพ่อปู่แว่นดำซึ่งที่มาของหลวงพ่อปู่นั้นมีตำนานเล่าว่าพุทธรูปปางมารวิชัยเหนือศิลาแลงองค์นี้เคยอยู่ที่วัดร้างชื่อวัดช่องสะเดาและได้ถูกอัญเชิญมาโดยชาวรามันบ้านกำพร้าทางเรือแต่เกิดลมพายุจึงจอดที่วัดโกรกกรากและเกิดปาฏิหาริย์จนไม่สามารถยกพระกลับขึ้นลงเรือได้ต้องประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมานั่นเองส่วนตำนานแว่นตาดำนั้นเมื่อครั้งอดีตเกิดโรคตาแดงระบาดในชุมชนชาวบ้านจึงได้บนบานต่อองค์พระศิลาแลงว่าจะนำแผ่นทองมาปิดตาหากดวงตานั้นหายจากโรคครั้นเมื่อชาวบ้านหายจากโรคจึงนำแผ่นทองมาปิดที่ดวงตาตามที่บนไว้และหลังจากนั้นต่อมาหลวงปู่กลับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสได้นำแว่นตาดำมาถวายเพื่อเป็นการสักการะเปลี่ยนจากการปิดทองเป็นการถวายแว่นตาแทนนั่นเองครับและแน่นอนครับหลวงพ่อปู่แว่นดำนั้นเป็นที่เคารพนับถือกับชาวสมุทรสาครเป็นอย่างมากและการไหว้สักการะนั้นก็จะนิยมจุดประทัดถวายหลวงปู่เพื่อขอพรค้าขายดีและเดินทางปลอดภัยครับ
ซึ่ง พระ
น่าจะข้ามไปแถวบางยะแพรก
เหรอ เอาขึ้นตรงนี้เหรอ ข้ามไปไหนนี่
เนี่ย เขาจะข้ามมาตลาดนัด ข้ามมาตลาดนัด
อ๋อหมายความว่าคนจากฝั่งโน้นจะมาเที่ยว
ใช่
ไอ้ฝั่งโน้นคืออะไร
ฝั่งบางยะแพรกท่าฉลอม
บางยะแพรกอ๋อท่าฉลอมนะ
ท่าฉลอมนู่นตอนนี้บางยะแพรกใช่
เหรอ โน้นนะเป็นท่าเรือข้ามฝั่ง
เนี่ย ท่าเรือเนี่ยข้ามไปเลย
ฝั่งโน้นคือ อะไรนะท่าฉลอม
ใช่ท่าฉลอม
ตอนนี้ผมอยู่ตรง วัดโกรกกรากครับอยู่ที่ สมุทรสาคร แล้วเราเข้าไปชม ด้านบนเขาบอกว่ามีอุโบสถ สวยๆ นั่นคือสกายวอล์คใช่ไหม
กายวอล์กข้างบนต้องขึ้นไปข้างบนพอ
น้องๆต้อนรับ นี่ครับคือ ความอลังการของ เดี๋ยวผมมาถึงจุดนี้ ต้องร้องว้าวกันเลยครับ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ
ที่เราอยู่แล้วขับรถมา
อ่า
นี่มาอยู่วัดโกกา ใช่วัดโกกา
เนี่ยนะ
ใช่ พอวัดโกกาเสร็จเนี่ยท่าฉลอมจะอยู่นี่เลยก้อนนี้เลยท่าฉลอม
อืม
ส่วนอันนี้คือวัดช่องลม
เนี่ยวัดช่องลมวัดสุทธิวรารามวัดช่องลม
อ๋อมาอยู่เยอะๆกันเลย
อยู่นู่น ใช่
ตรงนั้นนะ สกายวอล์กของวัดโกรกกรากครับตรงนี้ สวยครับสวย เป็นอีกหนึ่งจุดถ้าใครมาสมุทรสาครแล้วต้องไม่พลาดครับ วัดโกรกกราก ตรงนี้คือตลาดนัด
ใช่โคตรเยอะ
ของวัดโกรกกรากโอ้ใหญ่นะ
เดี๋ยวนู่น
โอ้ โหถึงโน่นแล้ว
ใช่
โน่นเลย
ใหญ่มาก
ตลาดแบบ
คือตลาดใหญ่มาก
มีร่มเพียบเลย
<laughs>
ร่มเต็มไปหมดเลย
แล้วเส้นนี้คือไปไหน
รถก็เยอะ ก็นี่ไงไปนู่น
ไป มหาชัย
เข้ามหาชัยใช่ไหม
ใช่เข้าตลาด
ใช่
เส้นหลักเลยเส้นในเมืองเลยใช่ไหมที่เรามาเมื่อกี้ป่ะ
มหาชัย ใช่
ใช่
อ๋อ โหวัดใหญ่นะวัดโกรกกราก
ไหนวะที่กูเกิลเราอยู่
นี่ขนาดว่ายังไม่เสร็จนะครับผมว่าโอ้โห อลังการครับถ้าเสร็จอลังการ
ต้องอยากมาทานแล้ว
นะ
หน้ากรมหลวงชุมพรที่เราขับ หน้ากรมหลวงหน้าวัดกำพร้านั่นนะที่เรา
ไอ้นี่เจดีย์อะไรนะ
อันนี้
มณฑปอะไร
โบสถ์อันนี้เมน
เอาเมนเหรอ
เออ
อ๋อถนนคือคร่อมถนนคือตรงนี้
ใช่ เนี่ยถนนเนี่ย อะไรข้างล่าง เนี่ยถนน
อ๋อนี่ครับคือโบสถ์คร่อมถนนคร่อมถนนครับดูดิ มีด้านล่างจะมีถนนเลยไหม ถึงโน่นเลย
ไกลมากใช่
ดูสิครับ มานี่ครับโอ้เยอะมาก
แมวมันชอบนอนตรงเป็น
อ่า
หลังจากที่พวกเราออกมาจากวัดโกรกกรากพวกเราก็ย้อนกลับมาที่วัดศรีสุทธารามเหมือนเดิมครับ ใช่ครับก่อนกลับพวกเราก็ถือโอกาสแวะมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆของพระอาทิตย์ตกดินแหม่มันช่างเป็นบรรยากาศที่ฮิวใจเหลือเกินบอกได้เลยครับว่าสวยมาก
วิดีโอตอนนี้
ข้างหลังสวยมากเลย ข้างหลังสวยมาก
วันนี้มากับลูกสาวครับ
ข้างหลัง
น่าจะมีแบบอาหารแล้วมันบินมา ฟ้าสีสวยเลย
สวยนะพ่อนะ พ่อสวย
แดงๆก็สวยแบบ ดูสิครับแสงสวยมาก ตอนนี้มาให้อาหารนก